สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะสองตายายท่องเที่ยวชมธรรมชาติ แบบ adventure มาราธอนวิบากค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ EP ที่5ค่ะ นี่ EP ที่5แล้ว สิวิบากขนาดไหนไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าทางขึ้นทางลงสิมาราธอนขนาดใด
ตรงน้ำไหลมันก็
คลิปที่แล้วก็ออกเดินทางจากกงช่างฮอดควนลื่น ตอนนี้มาฮอดกงตอแล้วค่ะพี่น้อง
นี่จะเป็นทางวิบาก
ติดตามตอนต่อไปว่า
ถ้ารถ
จะมาราธอนแล้วก็ทางขึ้นทางลงจะเป็นยังไง
อีซูซุมาได้เนี่ย โฟวิวมาได้
มันเป็นทางขึ้นเขาใช่ไหม
ขึ้นเขา
ฝนตกมานี่ลื่นเลยเนี่ย
พอตรงนี้ก็สุดแล้วเนี่ย
อ๋อ
แค่นี้เอง
อ๋อ
นี่ก็สบายแล้ว นี่เป็นเขตกงตอแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
หมู่บ้านกงตอตำบลคลองสระ บรรยากาศเย็นดีใช่ไหม
เป็นภูเขาล้อมรอบเลยเนาะ อยู่ในหุบเขาเลยอ่ะ บ้านใครอะหลังเนี่ยเขาซื้อน้ำยางด้วย
พวกเคยจงมันตัด
เขาปลูกทุเรียนด้วยเนี่ย
บ้านน้องเย็นเข้าตัวนี้ตัวนี้ บ้านน้องเย็นน้อง ซอยนี้ผมเคยไปแต่ก่อน
เนี่ยทุเรียนเอ้ยเงาะ แปลงนี้เงาะทั้งนั้น อ๋อที่เขาขี่รถผ่านบ้านเรามั้งเนี่ยที่เราเขาไปส่ง
ก่อนผมมาเล่นดนตรีอยู่
อายุประมาณเงาะเรานะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เงาะ
เนี่ยทีนี้หมู่บ้านกงตอแล้ว
ภูเขาทั้งนั้น อยู่ในหุบเขาเลย
นี่ไงเขา
หุบเขายิ่งกว่าเราอีกเรามันยังมีทางถนนคอนกรีตลาดยางนะ เรายังทันสมัยกว่าที่นี่
นี่หมู่บ้านเขา
ที่นี่ยังอยู่แบบชาวบ้าน เนี่ยแปลงทุเรียน
น้ำไหลจากภูเขาแถวนี้ไม่ต้องมีประปาเลยทุกบ้าน ไหลมา ใช้สบาย ต่อท่อมา
แต่ว่ามันก็อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นนะ
ขึ้นมาทางนี้ไอ้ตรงนี้ ขึ้นมาทางบ้านในต้า
อือฮึ ปลูกทุเรียนนะ
สามแยกมีสามแยกยังเมื่อกี้
ยัง
ยัง สามแยก สามแยกอยู่ตรงไหน ถึงมั้ง เมื่อกี้มีไหมสามแยก
ไม่เห็นมี
ไม่มีสามแยกเลี้ยวซ้ายไป